โอเค
โอเคไหมคะไอ้กล้องโอเคมุม
โอเคครับใช้ได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะเจริญธรรมคุณทุกท่านค่ะ ก็เหมือนคุณหมอนรงค์นะคะเป็นครั้งแรกที่มาส่งการบ้าน นักเรียนดื้อค่ะ ชื่อพัชรศรีสุขวิเศษสมนะคะอายุห้าสิบสองปี เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญหกประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็ วันนี้จะมาส่งการบ้านจะเอาทุกข์หายฉับพลันก่อนหรือกสิกรรมก่อนดี เอาเรื่องเดียวใช่ไหมคะ งั้นเอาเป็นกสิกรรมเมล็ดพันธุ์ ต่อชีวิตผู้มีสิทธิ์ดีกว่านะคะเนาะ ด้วยที่ทางออสเตรเลียเราก็ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ วิกฤตเป็นโอกาสนะคะเพราะว่าจากโควิดล็อกดาวน์ เราก็เลยเห็นความหวาดกลัวของพี่น้องทุกๆท่านที่ปีที่แล้วอดนะคะพอเขาล็อกดาวน์มา พี่น้องก็เลยตื่นตัวกันในการทำกสิกรรม แล้วยังไม่พอแค่นั้นนะคะพี่น้องทุกท่านก็เริ่มพ่อเราสอนเขาเก็บเม็ดไปหลังจากที่เราแจกมา เกือบแปดปีที่เราแจกตลอดที่ออสเตรเลียจะแจกทั้งเมล็ดพันธุ์นะคะต้นกล้ากิ่งพันธุ์แล้วก็มีผลผลิตของกสิกรรมแจกด้วยค่ะทุกอย่างครบวงจร แล้วก็ของพี่น้องก็จะเอามาวางไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ประกาศในกลุ่มว่าวันนี้มีอะไรอย่างเมื่อวานนี้ก็จะมีกะหล่ำมีคะน้ามา แต่บางส่วนจะไม่ใช่ของไร้สารพิษนะคะเป็นแค่ปลอดสารพิษเพราะว่าบางส่วนพี่น้องที่ทำงานที่ฟาร์มอะค่ะบางทีของที่เขาคัดเกรดออกมาที่เขาส่งห้างอะค่ะก็เขาก็จะเอามา มาวางไว้หน้าบ้านก็จะประกาศว่าวันนี้มีคะน้านะมีมะเขือเทศนะมีกะหล่ำนะอะไรเงี้ยแต่ว่าผลผลิตของพี่น้องแถวเนี้ยค่ะเขาก็จะมาวางเช่นกันแต่บางทีเขาก็จะนัดกันว่าอย่างทุกวันอังคารเนี้ยค่ะ เพราะที่บ้านหนูเป็นร้านค้าใช่ไหมคะเขาก็จะนัดมาเจอกันว่า อ่ะวันอังคารมาเจอกันนะพี่ใจเอามะเขือเทศมาพี่คนนี้เอาผักมาแล้วก็เอามาแลกกันเงี้ยค่ะพอเหลือจากแจกจ่ายขายถูกหนูก็เอาขายเป็นถุงละสองดอลซึ่งถุงของพวกเรานี่ก็คือถุงหกคูณเก้าอะค่ะ สมมติว่ามีสี่ถุงก็จะได้ขายถุงหนึ่งหรือสองถุงที่เหลือก็แถมฟรีไปแจกไปอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือขาดทุนคือกำไรเป็นหลักตามหลักตลาดอาริยะเลยค่ะ ส่วนการแจกเมล็ดพันธุ์ก็ปีนี้มีการส่งเพราะว่าตามกระแสของอาจารย์ดำริมานะคะพอดี ต่อชีวิตผู้มีศีลเราก็เลย มีส่งมาโพสต์ในเพจของออสเตรเลียค่ะแล้วก็เขาก็ส่งข้อความมาเราก็ส่งไปให้ ถ้ามันน้อยไปหนูก็ออกค่าส่งเองแต่ถ้าเลยสิบดอลพี่น้องเขาก็จะออกค่าส่งมาส่งโอนตังค่าส่งมาให้ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้ว มีพี่ออนมาจากเมลเบิร์นก็ส่งเมล็ดพันธุ์มาสมทบนะคะแล้วก็มีพี่น้องแถวนี้ก็เขาก็จะเพาะต้นกล้าอย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะกำลังจะเข้าหน้าร้อนเป็นช่วงฤดูของการปลูก พี่น้องก็จะหนูก็จะแบ่งปันก็คือสมมุติว่าอย่างบ้านหลังเนี้ยเพาะกะเพรานะอีกบ้านหลังหนึ่งเพาะมะเขือเทศนะอีกบ้านหลังหนึ่งเพาะมะเขืออันนี้เพาะถั่วพูเนี่ยค่ะก็คือแล้วเอามาวางไว้หน้าบ้านก็เอามาสลับกันแล้วก็ประกาศแจกให้พี่น้องมาเอาประมาณเนี้ยค่ะก็ถือว่าแบ่งเบาภาระไปเยอะเพราะว่าโควิดล็อกดาวน์ทำให้ทุกคนตื่นตัว อันนี้ต้องถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆไม่งั้นสมัยก่อนเนี่ยค่ะเราก็ต้องเพาะคนเดียวทำคนเดียวนะคะ แล้วก็ข้อดีของพี่น้องคือจากที่เขาเห็นเราทำมาตลอดในเรื่องกระถางค่ะเพราะที่ออสเตรเลียในเวลาเขาทิ้งขยะค่ะเขาจะไปวางข้างถนนนะคะสมมติว่าอย่างวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์โซนนี้ขยะจะมาเก็บเนี่ยค่ะ บ้านทุกบ้านที่เขารื้อขยะค่ะเขาจะมากองไว้หน้าถนนซึ่งรอรถเทศบาลมารับค่ะมันก็จะมี กระถางอะค่ะถังพลาสติกของที่เพาะต้นไม้อะค่ะ มีทุกขนาดตั้งแต่จิ๋วหลิวยันใหญ่โตค่ะ จากที่พี่น้องเคยไปไหนกับเรามาพอเราเห็นกองขยะข้างถนนแล้วก็จอดปื๊ดเนี่ยค่ะ เราก็ไปไปดูดูมีกระถางแล้วก็เก็บขึ้นรถกลับบ้านเนี่ยซึ่งพ่อบ้านก็ทำเห็นเราทำประจำพ่อบ้านก็ทำบ้างอะค่ะพ่อบ้านเห็นกองขยะก็ชะลอชะลอจอดปื๊ดก็เก็บขึ้นรถ ทีนี้เวลาพ่อบ้านไปไหนกับเพื่อนฝรั่งอะค่ะเขาเห็นพ่อบ้านจอดประจำ เพื่อนฝรั่งก็ทำตามสรุปแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อกระถางค่ะนี่คือข้อดีเขาเอามาให้เอามาวางหน้าบ้านเลยว่านี่คือกระถางเก่าที่เราต้องเอา reuse อะค่ะเราก็เลยไม่ต้องซื้อกระถางซึ่งเมื่อก่อนต้องไปซื้อกระถางมือสองบางบางทีก็ต้องเป็นกระถางใหม่บางทีก็เอาขวดนมมาตัดเนี่ยค่ะ แต่พอมาสองปีนี้นะคะถือว่าอาจจะเป็นกุศลหนุนนำด้วยสิ่งที่เราภาคเพียรบำเพ็ญมา เจ็ดแปด ปี กระถางวางหน้าบ้านทุกวันนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผลผลิตของกสิกรรมไร้สารพิษมาวางแบ่งปันกันทุกวันนะคะแล้วก็ ปีนี้พี่น้องอย่างแม่วันอย่างแม่พันนีนะคะนี่คือหนูเรียกมือโปรในการเพาะท่านมีความสามารถในการเพาะมากค่ะเรายังยังอึ้งอ่ะบางทีเรายังตอนไม่ออกเลยแต่แม่สองท่านนี่คือ ถ้าเข้าไปในบ้านท่านยังนึกว่าเป็นเมืองไทยอ่ะยิ่งกว่าบ้านหนูอ่ะท่านจะปลูกแบบเยอะมากท่านก็จะอุปถัมภ์คือท่านก็จะเพาะใส่กระถางมาแล้วเอามาแจกนี่คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการต่อไปของที่บ้านหนูก็คือโครงการตลาดอาริยะค่ะ คิดว่า หลังจากเราแจกแบ่งทุกพันไปแล้วเราก็จะประกาศพี่น้องที่มีแนวร่วมอะค่ะว่าทุกวันอาทิตย์ที่สองของเดือนหรือว่าอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกำลังซาวเสียงและโหวตเสียงกันอยู่ว่า ถ้าได้วันไหนพี่น้องทุกท่านแต่ครั้งแรกอาจจะยังไม่จำกัดเฉพาะเมล็ดพันธุ์หรือพืชผักเพราะมีบางท่านที่ยังแบบอาจจะทำกับข้าวหรืออะไรที่มาแบ่งกันมามาแชร์กันเน้นกันนะคะแต่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ก็คือเอาผลิตภัณฑ์จากกสิกรรมต้นกล้าเมล็ดพันธุ์เอามาแลกเปลี่ยนเอามาแบ่งปันเอามาแจกจ่ายเอามาขายถูกนี่คือโครงการต่อไปคิดว่าน่าจะได้ทำเร็วๆนี้ค่ะ นี่ก็คืออย่างแม่พระแม่วันกับแม่พันนีเนี่ยเมื่อวานนี้เอาให้น้องเขาเอามา แบบต้นกล้าค่ะ มีมะยมแดงหนูก็เพิ่งเคยเห็นมะยมแดงนะคะเพราะว่าอยู่มาตั้งนานมีแต่มะยมสีขาวแม่พอแม่เขียนตรงนั้นมาบอกมะยมแดงเกือบร้อยต้นที่หนูต้องเอามาแยกแยกแยกแล้วเอาไว้พร้อมที่จะแจกพี่น้องอะค่ะ บางอย่างแล้วก็ขายถูกต้นละสองดอลเงี้ยค่ะก็คือ แต่ว่า ถ้าได้ขายก็ดีใจนะคะเพราะว่าเพาะสิบกระถางอาจจะได้ขายประมาณกระถางนึงได้สองดอลคือเงินทุกอย่างเราไม่เคยหักอะไรเลยก็เข้ากองทุนแพทย์วิธรรมของออสเตรเลียหมดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ของเมล็ดพันธุ์ของออสเตรเลียค่ะแล้วหนูมีโครงการของหนูก็คือด้วยการที่หนู แจกดินนะคะ คือบ้านบ้านพี่น้องทุกท่านอ่ะเขาก็จะไปซื้อดินที่ในห้างมามันก็ซึ่งจะเป็นดินที่เขาทำมาใช่ไหมคะมันจะเป็นดินโปร่งเพราะมันไม่ใช่เหมือนดินธรรมชาติพอรดน้ำทีมันก็แห้งหายไปเลยนะคะ พออาจารย์มีดำริโครงการ Balai Culture กับ Permaculture ค่ะซึ่งเมื่อก่อนหนูทำ Permaculture ทุกแปลงหมดแล้วดินจะดีมากไส้เดือนตัวเบิ่มเบิ่มเลยค่ะทุกอย่างอุดมสมบูรณ์เนี่ย พออาจารย์ดำริเรื่อง Balai Culture เราเรียนรู้กับอาจารย์เสร็จนะคะหนูก็ขุดทุกแปลงใหม่เหมือนกับรื้อแปลงแต่ว่าค่อยๆทำไปพอดีมีพี่น้องมาช่วยบำเพ็ญนะคะ ปรากฏว่าดินที่เรารื้อขึ้นมาเนี่ยค่ะมันเหลือเยอะ แล้วด้วยที่ว่าเราปลูกทุกอย่างแถวบ้านมันอุดมสมบูรณ์นะคะเม็ดมันจะหล่นสารพัดเม็ดอะค่ะ ทีนี้หนูก็ประกาศแจกดินก็มีแบบเคล็ดลับอะค่ะ เวลาแจกดินหนูก็เอาเม็ด ผักชีมั่งเม็ดสลัดมั่งเม็ดผักกาดมั่งโรยไปในดินนะคะแล้วก็ใส่กระถางไว้ตั้งไว้ให้พี่น้องหน้าบ้านแล้วก็ประกาศแจก ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่จูงใจมากอะค่ะเพราะว่าพอเขาเอาไปโรยในแปลงเขาอะค่ะแป๊บหนึ่งมันจะมีผักกาดงอกขึ้นมาผักสลัดงอกขึ้นมาผักชีเขาก็จะส่งรูปมานี่ต้นอะไรเอ่ยนี่อะไรนี่คืออะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนพอเราประกาศแจกดินนะทุกคนก็จะตื่นเต้นเพราะมันเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะมันเหมือนกับเป็นแรงจูงใจ ที่บ้านที่แจกทุกอย่างค่ะดินก็แจกเม็ดพันธุ์ก็แจกนะคะต้นกล้าก็แจกผลผลิตก็แจก ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาค่ะตามรูปรอยที่อาจารย์ดำริมา ก็ทางออสเตรเลียก็จะภาคเพียรไปขึ้นไปเรื่อยๆอย่างล่าสุดอย่างเมื่อคืนเนี่ยค่ะพี่ออนทำผงเคลค่ะ พอดีทำคุดคิดกันตั้งนานว่าสูตรที่หนูมีอ่ะหนูจะทำ ด้วยที่วันก่อนหนูขออนุญาตอาจารย์เรื่องการปิดร้านค้าเพราะว่าความรู้สึกเราเหมือนกับว่า มันมียังมีเนื้อสัตว์ขายแต่อาจารย์ดำริบอกว่ารออีกสักพักได้ไหมแต่โครงการต่อไปของหนูก็คือเราจะทำผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น แบบสมุนไพรจริงๆอะค่ะที่เป็นพืชผักจากสวนเราอะค่ะก็คือกะว่าจะทำผงเคลแบบข้าวคั่วผสมผงเคลแบบประมาณนี้ค่ะออกขายแบบขายถูกแจกจ่ายแบ่งปันเงี้ยค่ะพอดีเมื่อคืนพี่ออนโพสต์ออกมามีผงเคลที่พี่ออนทำมาเรียบร้อยอะค่ะ แค่เอามาลงในกลุ่มของแพทย์วิถีธรรมออสเตรเลียค่ะคือพี่น้องจองกันถล่มทลายพี่ออนไม่รู้มีกี่ถุงอะค่ะคือยอดจองข้ามไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะทำกันได้กี่อันนะคะเพราะช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยค่ะ นี่คือสิ่งที่มาจากสวนเราอะค่ะแล้วเราทำเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ต้องเลี้ยงชีพก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยด้วยการที่เราอยู่เราไม่ได้ใช้ตังค์นะตรงนี้ค่ะ เพราะว่าทุกวันก็เอาตะกร้าเดินไปเก็บแวดบ้านด้วยทานข้าวมื้อเดียวด้วยเนี่ย ปรากฏว่าจุดนี้มันสร้างให้พี่น้องเราอะค่ะ เหมือนกับว่าไม่ต้องทานผงชูรสก็ต้องใช้ซุปไก่อะค่ะ แล้วไร้สารเคมี นี่ก็คือเหมือนโครงการต่อไปที่หนูกับน้องมนมีโครงการกันว่าเราจะทำเหมือนกับข่าอบแห้งนะคะ น้ำพริกข่าหรือโครงการหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับสุขภาพที่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ ที่จะทำต่อไป นี่ก็คือประมาณนี้ค่ะของออสเตรเลีย ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ จากออสเตรเลียกลับมาที่เมืองไทยนะคะเชิญ